สวัสดีตอนเช้าจ้า เพิ่งจะทำอาบน้ำเสร็จ เพิ่งจะทำอาหารเสร็จ เห็นเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะ น้อยเขาสั่ง บอกให้ทำอาหารให้เขาหน่อยที่โรงเรียนเขามีงานเลี้ยง ที่โรงเรียนน้อยเขามีปาร์ตี้ แพทก็เลยทำอาหารให้เขาเอาไก่สเต๊ะกับปอเปี๊ยะทอด เพิ่งจะเสร็จเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำเดี๋ยวจะต้องออกไปส่งของค่ะ ต้องไปส่งของ ที่โรงเรียนมีไก่สเต๊ะนี่ให้ดู หกสิบไม้ มีน้ำจิ้มเรียบร้อย น้ำจิ้ม น้ำ น้ำ จิ้มไก่สเต๊ะ น้ำอาจาด เดี๋ยวเรียกผิดอีก เดี๋ยวโดนอีก <laughs> ชอบเรียกผิดทุกทีอะแพทอะ ปิดฝาให้เรียบร้อย สมองไม่ค่อยจะทำงานนะ เรียกผิดเรียกถูก เออ อ่ะเรียบร้อยหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งอย่างไก่สเต๊ะ อันนี้เหลือ เอาไว้กิน แล้วนี่ก็เป็นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะก็ต้องจับใส่ถาด เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อน เรียงยังไงให้มันได้เยอะๆอ่ะ เต็มถาดได้เนี่ย แพทนับไปแล้วแหละ หกสิบอัน แต่แพทจะเรียงไงให้ ให้มันไปหมดอ่ะ ให้ ประมาณนี้แหละ ปอเปี๊ยะทอด หมดอยู่นะ แพทนับไว้แล้ว มีปอเปี๊ยะกุ้งด้วยนะ ปอเปี๊ยะกุ้งนี่ทอดกินเองเมื่อเช้าทอดให้ KEVIN ไปกินที่โรงเรียนด้วย แล้วก็ทอดให้ ทอดกินตั้งแต่เมื่อคืนละ เมื่อคืนหิว พอดีจะตั้งหม้อแล้วก็เลยทอดปอเปี๊ยะกินดีกว่า ทอด ปอเปี๊ยะกุ้งกิน เป็นคนชอบกินกุ้ง เดี๋ยวมันจะใส่ อันนี้ปอเปี๊ยะไส้ผักกับไก่ อันนี้ปอเปี๊ยะกุ้ง อันนี้เอากองเอาไว้นี่นะ เอาไว้รวมกับไก่กระเต้เนี่ย เหลือหน่อย ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย อันนี้เอาไปล้าง แล้วก็ปิดฝา เย็นนั่นแหละ ถ้ามันไม่เย็นนี่ปิดไม่ได้นะ มันร้อน ปิดได้ไหมเนี่ย ตรงขอบขอบเนี่ย เราจะต้องปิด ต้องดันขึ้นทีละขอบ เพราะว่ามันเยอะ นี่ปิดได้แล้ว เราก็จะเดินทาง น้ำจิ้มเราก็มีเรียบร้อย หกสิบอัน ปิดฝาให้เรียบร้อยกันฝุ่นกันอะไร เดี๋ยวฝุ่นลงนะจ๊ะ จะบอกให้ อันนี้เหลือ ไว้ใส่ตู้ไว้เหมือนเดิม ไปกินอะไรสักหน่อยก่อนไปจะได้ไม่หิว แพทจะขอกินอะไรสักหน่อยก่อนไปดีกว่า ไปถึงแล้วจะไม่ได้หิว นี่กี่โมงแล้วเนี่ย สองโมงครึ่ง ก็มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวแพทขอกินอะไรก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอกินอะไรสักหน่อยเตรียมละ ไม่มีอะไรมากก็ของ ปอเปี๊ยะกุ้ง แล้วก็ต้มยำไก่ ต้มยำไก่เหลือแต่เมื่อวาน สามีทำให้สามีกับลูกชาย กินไม่หมดก็ เราก็มากินต่อ กินอะไรก่อน ก่อนเดินทาง ไม่กินข้าวนะ กินซุปอย่างเดียว อืม เมื่อกี้อุ่นเติมพริกเติมมะนาวไปหน่อย ต้มยำไก่แบบ ฝรั่งอะ แบบใส่อกไก่ไม่ได้ใส่ไก่เป็น ไม่ใช่ไก่กระดูก อืม ปอเปี๊ยะกุ้ง ข้าวไม่กินอ่ะ เดี๋ยวอ้วน กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น อืม แขนใหญ่ อร่อยดี อาทิตย์หน้าโรงเรียนเคเว่นก็ปิดเทอมอะ ศุกร์หน้าวันสุดท้าย ปิดซัมเมอร์ แต่ก็ไปเรียนซัมเมอร์ต่ออีกแหละ อีกเดือนนึง ไปเรียน math ซื้อคอร์สพิเศษให้ซัมเมอร์เดือนนึง พ่อเจี๊ยบก็ซื้อคอร์สพิเศษให้ เอาไว้ไปเรียนตอนซัมเมอร์ จะไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านก็จะเล่นแต่เกมอะ ต้องหาโรงเรียนซัมเมอร์ให้เรียน ต้มยำกินเห็ด กินแต่ซุปอย่างเดียวก็อิ่มแล้วมั้ง ไก่ ย่างแล้ว น้ำจิ้มไก่สะเต๊ะ อยู่ตู้เย็น ยังไม่ได้อุ่น เออไม่จิ้มก็อร่อยจิ้มนี้ได้ไหม <laughs> จิ้มน้ำจิ้มเหมือนกัน จิ้มปอเปี๊ยะ ย่างไก่ต้องย่างไก่ให้สุกๆหน่อย เมคชัวร์มันสุก ไม่งั้นกินไก่ไม่สุกอันตรายนะ อืม บอกแล้วว่ากินแค่นี้ก็อิ่ม เมื่อวานกินเยอะ วันนี้กินน้อยหน่อย ของทอด อืม จะห่อ จะห่อปอเปี๊ยะกุ้งให้ดูเดี๋ยวรอก่อนนะ ไม่เสร็จงานเสร็จธุระก่อน ยังไม่เสร็จธุระ จะว่างก็กลางเดือนนั่นแหละ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่ไม่ว่างอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มีว่างอยู่สองวันอาทิตย์หนึ่งมีว่างสองวัน พุธกับพุธรหัส ถ้าไม่งั้นก็ถ้า วันไหนเหนื่อยมากๆก็พุธพฤหัสก็นอนทั้งวันเหมือนกัน ขี้เกียจลุกมาทำอะไรเหนื่อย อืม กินเห็ด ไก่ไม่เสียดายนะเสียดายเห็ด เห็ดฝรั่งนี่สู้เห็ดไทยไม่ได้ เห็ดไทยอร่อยกว่าเยอะ กุ้งตัวใหญ่มาก เลือกกุ้งไซส์ใหญ่มาห่อ อร่อย ไข่ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วแหละ ไม่ต้องกินข้าว เดี๋ยวถ้ากลางวันหิวก็ กินผลไม้กิน snack ไป เกิดมานี่ลำบากเนาะกินเยอะก็ไม่ได้ อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน <laughs> กลัวอ้วน อาหารฝรั่งนี่แตะไม่ได้เลยขอบอก น้ำหนักขึ้น ลองได้ไปแตะเถอะ คนจะอ้วนเนี่ยนะ กินนิดกินหน่อยก็อ้วน ไปแล้ว เดี๋ยวไปส่งของให้น้อยที่โรงเรียน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย